5 4 3 2 1 action
โอเคครับผม ก็ผมนายชุติพัฒน์ศิวนาธัญญากรนะครับผม
ครับทิวทัศน์คอมแพงชันครับ
พวกเราเป็น Director ผู้กำกับสารคดีเรื่อง Plan B Project และ The Art of Street ครับผม วันนี้ก็จะมาโปรโมทว่ามันจะเป็นสารคดีแบบแพ็คคู่ต้องดูด้วยกัน
เป็นแพ็กเกจคู่นะครับผมเป็นแพ็กเกจคู่ก็อยากจะให้ดูด้วยกันไอ้ Plan B Project เนี่ยมันก็อาจจะเกี่ยวกับ การดำเนินการถ่ายทำสารคดีสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมีปัญหามันมีอะไรที่ต้องเจอบ้างในกองถ่ายนะครับผมแล้วก็ในตัวของไอ้ The Art of Street เนี่ยมันก็จะคือผลลัพธ์จากการที่เราไปมีปัญหากันมาเนี่ยออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้ครับผม
ก็มันคือเหมือนกับว่ามันเป็นสารคดีแบบ spin off Plan B ก็คือ spin off ของ The Art of Street นั่นแหละ แต่ถ้าถามว่าต้องดูเรื่องไหนก่อน เราจะแนะนำว่าควรดูเรื่องไหนก่อนดีครับ
คือถ้าตามใจผมนะ ก็อยากจะให้ดู The Art ก่อน แล้วถึงมาดู Plan B เพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะเห็นผลงานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันต้องเกิดคำถามอะเนาะเหมือน Plan B มันจะเป็นตัวเฉลยอะว่าไอ้หนังเรื่องนี้สารคดีเรื่องนี้มันเป็นมายังไงนะครับผม
ก็ช่องทางการรับชมก็จะเป็น YouTube กับ Facebook
ครับผม
ชื่อช่องชื่อว่า Square Space Story ครับผม
ก็
ก็สามารถไปติดตามกันได้เลยนะครับผม
อยากให้ไปติดตามนะครับติดตามกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งก็ดีนะครับผมกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับแล้วก็ไฟดับนะครับผมแล้วก็เราก็จะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ขอให้ไปดูสารคดีเรื่องนี้กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับผม
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับผมอันนี้ดาบจริงนะครับผมก็ไปติดตามก็ได้นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ